แน่แซมเอ้ย
คิดไปเอง
โว้ยไอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับผมนนท์เองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Buried นะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมจอยไปพร้อมกับเรานะครับนั่นก็คือ The originsunday นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
เราจะมาเล่นไปพร้อมกันกับใครบางคนนะครับใช่ไหมฮะ โอเคไปกดแม่งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยดิ
เอากันเล่นไปสิเออผมผิดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาไม่เห็นจอผม เนี่ย ไว้ไหน
<laughs>
มาถึงกระดาษเลย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วยครับช่วยกูด้วย
แล้วมีปีดว่ะ
โอเค เอาก็ชิดอยู่ดี
This is okay.
ไม่เป็นไร
This is okay.
ไม่เป็นไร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 
โอเค
เอาไอ้เหี้ยไม่ชิดเลย
อะไรวะ
ชิดจริงด้วย
Is it?
ที่นี่มาที่ไหนวะเนี่ย เอาละ
Okay.
อู้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้เหี้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไร
What is that?
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โตเหี้ยแล้ว ผมไม่ดูแล้ว
เฮ้ย อะไร โอ้วันนี้
ไม่ดูแล้ว
เพื่อนรักไอ้นี่
ไม่ดูแล้วโอเคโชคดีนะ
ไอ้เหี้ยแบตเหลือ24เดี๋ยวปิดโทรศัพท์ไงเนี่ย
มันเหลือ 23แล้ว
เดี๋ยวปิดโทรศัพท์ไปวะเดี๋ยวกด F เปิดไฟฉาย อยู่ในที่มืดก็คือ ค่าความกลัวจะเพิ่มขึ้น อ่าฮะ เปิดแสงไว้จะทำให้ปลอดภัย ปัญหาเดียวคือ ไฟฟ้ามีนิดเดียวนะฮะ ใช้ดีๆ
22แล้ว
อย่างน้อยกูขอประหยัดแบตก่อนไอ้สัส
เดี๋ยวนะมึงประหยัดไปแล้วมึงจะมองที่อะไรเห็นวะต้องเร่งเวลาแล้วเพื่อน
โอ้โหตีนเรา เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไฟแช็ก
ไปเช็ค
โอ
โอ้โห้
มาถึงก็ได้ไฟแช็กเลย
รอดแล้ววะ
ไอสัตว์กูยังไม่รู้ปุ่มเลยเฮียอ๋อโอเค <laughs> อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เอ้ยเมื่อกี้มึงเห็นเหมือนกูปะ
อ๋อมือ มือเหี้ย
ไม่เมื่อกี้เนี่ยตรงตีนกูอ่ะมันมีใครอยู่ด้วยอ่ะเมื่อกี้
คือมือเว้ย
หรือเปล่าวะ
ใช่เหรอ
มันเห็นแป๊บๆอ่ะ
มึงคิดไปเองเพื่อน
เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย
คิดไปเอง
รหัสเหรอยังไม่รู้รหัสเลย
นายคิดไปเองอ่ะนายคิดไปเองเมื่อกี้นายคิดไปเอง
วะ
0อ่าฮะ
อ้าว
<laughs> อย่าเล่นเกมพีอะ
คุณกายมาด้วยวะ
อันนี้อะไรเนี่ย รหัสเหมือนกันเลย เดี๋ยว
คุณกายเขามาว่ะ
อ้าวแขกรับเชิญเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
เกมเฮียอะไรอะเกมอะไรวะ
คุณกายชแนลนะฮะ เฮ้ยกุญแจ
เก่ง
อะ
This is not how I die.
อะไรอ่ะ
ยูเดทอะไรอ่ะ
เราจะสุขสบายอยู่ในนี้ใช่ไหมเออขอบคุณด้วยพอด
ตายไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ขาดออกซิเจนตายไอ้เหี้ย
I need something for this.
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องทำอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก็ขาดออกซิเจนตาย
กดอะไรวะ
นี่คุณนนท์
ตายไอ้เหี้ยละ
เขา
โอเคปิดไฟแช็ก
คุณนนท์เขาอันนี้อยู่นะคุณกาย คุณนนท์เขาอัดคลิปอยู่นะ
ปึ๊บ อ่าฮะ เออเฮ้ย
เปิดมาเจออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย หยิบอะไรมาวะ
มันบอกอะไรอ่ะ อะไรวะเอ้า
อ่ะ
หยิบได้เรื่อยๆแล้วไหม
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เจอเลขศูนย์แล้วมันขาดอีก2หลักเดี๋ยวนะ หึ What เสียงอะไร
คิดไปเองคิดไป
เอ้ยคิดไปเอง
เสียงอะไรวะ
เองเออคิด
เออคิดไปเอง
<laughs>
ไป
คิด
ไอ้เหี้ยเสียง
เอง
ไปเองไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละคิด
แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกปกติเพื่อน
ไปเองคุณคิดไปเอง
เดี๋ยวนะ
ปกติไม่มีอะไร
คุณแค่คิดไปเอง
อันนี้มันต้องใส่อะไรวะ 4 4 4 2เหรอ เดี๋ยวนะ
โอ้แม่งยืด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณอยู่ในโลงศพ โลงศพแล้วคุณยืดหัวมาอย่างนี้
4 4
I need something for this.
ได้ยังไง
I need something for this. I need
อ๋อ
คุณยืด
something for this.
เจอ
หัวมาได้ยังไง
แค่นี้เหรอเจอแค่2ตัวเองอ่ะขาดอีก2ตัว
คุณเดงงเหมือนผมไหม
ผมก็งงนะ
I need something for this.
อย่าบอก นะมืออย่าบอกนะว่ายืดไปถึงตีนได้เลยอ่ะ
เบอร์411
เอ้ย
แม่แซมเอ้ย
คิดไปเอง
โว้ยไอสัตว์เอ้ย
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้น
อะไรอ่ะ
เสียงตัวละครเราหายใจเออ้
เอ ยโอ้โหใกล้มาก สวัสดีครับ สบายไหมครับในเนี้ย เนี่ย
I will get out.
เออ
อะไรอะใครน่ะ
ไม่รู้สิเออ
โอ้โห
เสียงตัวละครเราหายใจเฉย
I need a key. I need something for this.
เออเป็นตัวเรา หายใจเฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้มดิ
I need a key.
เฮ้ยมือถือมือกำอะไรอ่ะเอ้ยเหรียญโอ้โห
ๆคิดไปเองคุณคิดไปเองไม่เห็นแรงนั้นคุณไม่เห็นแรงนั้น
หนึ่ง
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวนะ
คิดไปเอง
ทำไมคุณไม่เห็นแรงนั้น
หนึ่ง
คิดไปเอง ยื่นหน้ามาใกล้
หนึ่ง ฮะอ่ะเปิดได้แล้วเหรออ้าว110เย้ได้กุญแจแล้วเว้ย
ๆเฮ้ยได้อันนั้นแล้วเนี่ย
ไขแม่งเลยอ้าวได้ค้อน
ได้ปุ่มมันนะปุ่มมันนะเออ
เอ้ยได้ปุ่มด้วยเออใส่แม่งเลย
เออโอ้โหมันยืด
หัวยืดหน้าเข้าไป
อ่ะ
เอออุ้ย
ก็ยังหันดิ
คุณคิดไปเองอย่าหัน
I can do this.
ไปดิเออ
เดี๋ยวนะ 4 4 4 4 1เหรอใช่ไหม
<laughs>
เจ้าวะ
คุณถามใครอ่ะ
มั่วแล้ว มั่วแล้วเนี่ยถามตัวเองเนี่ยแหละ
โอเคครับ
ก็ดูใหม่สิครับ ไม่ก็ถามไอ้คนที่อยู่ข้างๆมันก็ได้น่ะ
ถามคนข้างๆก็ได้เพื่อน
411 นี่ว่ะ เออเงียบเงียบไอ้สัตว์
เอามัวแล้วพี่นนท์กูมัวแล้ว
เออกูมั่วจริงๆเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ถามไปข้างๆนี้ มันยังอยู่ด้วย <laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะ
เสียง
ไรโอ้ย
เป็นแค่อะไร ฮะ
I need a key.
กุญแจ
ไอ้นี่เด็กกี่
อืม
ไม่อยู่ในกล่องนั่นแหละ
พี่มีกุญแจไหมครับ
<laughs>
โอ้ยเหี้ย มึงนี่เนาะ ทำมาจากขนาดนี้มึงไม่จูบกูเลยล่ะ
ลองง้างปากมันดูดิมันมีกุญแจไหมบางทีก็อาจจะกุญแจไว้ปากมันก็ได้อะ
4 4
มีแต่อันนี้แล้วอ่ะ
มันมีแต่อันนี้อ่ะใช่ไหม
I will get out. My battery is getting low.
โอ้ยแย่
ไอ้เหี้ยแบตเหลือ 10%
I can't breathe.
เวรละหายใจไม่ออก
ตายกูตายดีง่วงตายไปกูตาย
ข้างบน ข้างบนมึงต้องไขข้างบนให้ได้ มาเลยข้างบนแล้วเพื่อน
โอเคเอาเป็นว่าผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะฮะก็คือ ตอนแรกผมนึกว่ามันไล่จากข้างล่าง มันไล่จากข้างบน อ่ะ ตั้งไว้ก่อนนะ
1122อ่ะดิ
1 1 2 2
เออ
นี่แหละฉัน
ยอด
ไป
ยัง
ในที่สุดเราก็หนีออกจากที่นี่ได้สักทีนะ ตอก โอเค ไป กลับบ้าน แค่นี้ เสียเวลาตั้งนาน
อันนี้ ผมไม่อยากพูดว่ะ <laughs> มันต้องไปเจอไอ้เหี้ยอะไรมาบ้างเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปดูเองแล้วกันนะครับ
ครับ
ให้ทุกคนไปดูเองครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะตัวเขาจะใส่ไหมนะไปดูเองครับไปดู ผมไม่ spoil ดีกว่ามันไม่หนุกมันไม่หนุก
เปิดแล้ว ในที่สุด
Finally.
Finally ไป จบแล้วฮะ เอาเป็นว่า
เออ
จบแล้วนะฮะ คุ้มค่ากับราคาเหลือเกินที่มันขายอยู่ประมาณ
ครับ
47 บาท ตอนลดราคานะ ใครอยากซื้อก็ไปตามกันได้นะครับ ใน Steam มีขาย สำหรับวันนี้ก็ ไป bye bye ทุกคน
ก็จะ <chuckles>
สัตว์
อืมคิดไปเอง
มื
คิดไป
อนี่ ไข่ไว้ก่อน ตอกไว้ก่อน
Everything's
โอเค ทีนี้เอาไอ้นั่นออกมา
ยังไม่ขึ้นมา <laughs> <laughs>